ครับเพื่อนเพื่อนช่วยเรื่องทาตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับ เป็นที่ชาร์จไฟสกูตเตอร์นะเพื่อน ชาร์จไฟสกูตเตอร์ไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยวนี้ นะครับเสียบปลั๊กไฟไม่เข้านะครับ ดูค่าความต้านทานที่สาย เอ ซี เขาหน่อยครับเห็นไหม แนวทางการซ่อมมัน นะครับดูหน่อยนะครับ มีไหมนะครับ ไม่เห็นมีเลยฟิวขาดแล้วเนี่ยแบบนี้ นะครับไม่มีค่าความต้านทานนะครับ ถ้าไม่มีค่าความต้านทานฟิวขาดสายขาดมาดูกันนะครับ เป็นที่ชาร์จไฟสกูตเตอร์ ไม่เห็นมีฟิวเลยเขาใช้ลายวงจรเป็นฟิวนะใช่ไหม ไม่เห็นมีฟิวเลย นั่นเห็นไหมแตกเลยนะครับ ตัวนี้ฉลาดมาก ใช้สายลายวงจรเป็นฟิวนะครับ ประหยัดค่าฟิวไปได้ หนึ่งบาท ทีนี้ก็ฟิวขาดก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นเฟส เฟสช็อต ไดโอดช็อต มาดูเฟสช็อตจริงหรือไม่อย่างไร วัดวัดเฟสเดนซอสขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขึ้นข้างสลับสาย ขึ้นอีกข้างช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฟสช็อต แล้วทีนี้ก็มาดูในส่วนของไดโอด ไดโอดเป็นไงบ้างขึ้นข้างสลับสาย ขึ้นข้างไดโอดก็ช็อตแล้ว แล้วทีนี้มันมีไดโอดสี่ตัวมันต้องถอดตัวเสียนี่ออกก่อนพอถอดตัวเสียนี่ออกก่อนแล้วเนี่ยค่อยวัดในส่วนของไดโอดสี่ตัวนี้ต่อไป อาจำกัดกระแส เสียหายเป็นที่เรียบร้อยแตกนะครับแตกเลยนะครับ เห็นไหม แล้วทีนี้ ยู ซี สามแปดสี่สอง นะครับตัวนี้ ส่วนมากจะเสียไปด้วยนะพูดถึงนะครับ อ่านั่นแหละทีนี้มาดูไดโอดในส่วนของทางไฟออก ขึ้นข้างสลับสาย ขึ้นแล้วลงถูกต้อง แสดงว่าในส่วนนี้นะครับคร่าวๆมอสเฟตเสียตัวต้านทานจำกัดกระแสขาซอส แล้วก็รวมถึงไดโอดตัวนี้ต้องเช็คนะครับตัวนี้เสียถอดออกนะครับมันเป็นแบบนั้น ดำเนินการไป ก็ดำเนินการไปนะครับก็เห็นเป็นมีไดโอดนะครับที่เหลืออยู่สองตัวนี้นะครับ เออตัวอื่นช็อตไปแล้วมันจะช็อตสองตัวในลักษณะนี้ นะครับ เท่าที่เคยทำทำมาเนี่ยมันจะไม่ช็อตไปหมดนะพูดถึงนะ อืม มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ก็ไม่แน่นะไอ้ตัวนี้มันส่วนมากมันจะพังไปด้วยนะ ไอ้สามแปดสี่สองเนี่ย ก็ลำดับนี้ก็ได้แต่ใส่ไดโอดเข้าไปก่อนแล้วก็ดูไฟสามร้อยโวลต์ก่อน แล้วก็เอา R จำกัดกระแสมาใส่ ตัวเดิมมันเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ สีสี สีก็จะเป็นอย่างเงี้ย เขียวน้ำตาลเงิน แล้วก็สีทอง ตัวนี้อ่านว่า ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ เราจะสามารถที่จะใส่ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า ไปจนถึง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าหนึ่ง อะไรพวกเนี้ย เริ่มใส่ได้ตั้งแต่ สองจุด ศูนย์จุดห้า เลยครับ ใส่ไดโอดนะครับ แล้วมาดูในส่วนของตัวฟิวส์นะเพื่อน ตัวนี้นี่ผมจะเล่าให้ฟัง มันเป็นอะไรที่ชาญฉลาดมาก เขาทำลายวงจรมาเป็นลักษณะนี้ เฮ้ย ถือปากกาเหมือน เหมือนอาจารย์เลยเว้ย เอา เอาเหมือนอาจารย์หน่อยนะ วันนี้มีปากกา เห็นไหม เมื่อเกิดการช็อตลายวงจรตรงนี้ค่ะ เขาทำแบบนี้ไว้เพื่อให้เกิดเป็นฟิวส์นั่นเองนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตนะครับ แผ่นวงจรนี้เขาสำรองฟิวส์มาให้เราด้วย อีกสองตัวนั้นเพื่อนนะ สำรองฟิวส์มาอีกสองตัว เออ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเครื่องนี้ช็อตอีกนะ ฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาด แล้วช็อตอีกครั้งนะ ฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาด โอ้โห ตอนนี้มันสุดยอดอย่างนี้นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เอาตะกั่วมาจ้ำเข้าไปจุดเนี้ย แล้วก็จะได้ฟิวส์ตัวนี้ เออ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ ทำไมมันสุดยอดอย่างเงี้ยนะครับ ท่านเพื่อนเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เขาตั้งใจทำเป็นฟิวส์มานะเพื่อนนะ และนี่ก็คือการต่อใช้ฟิวส์นะครับ ว่ามันมีฟิวส์สำรองนะเนี่ย สุดยอดมาก ทีนี้เข้าสู่กระบวนการวัดไฟสามร้อยนะครับ แล้วก็วัด พี ดับเบิลยู เอ็ม ครับ เซิร์ฟเวอร์บางอลังการเลย ขบวนการ เขาเรียกว่าขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการวัดไฟสามร้อยและ พี ดับเบิลยู เอ็ม เพื่อนๆครับ อุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็คือในส่วนของไดโอดนะครับ เพื่อนๆต้องใส่ตัวต้านทานจำกัดกระแสด้วยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ไปจนถึง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ของเขานั่นแหละ ได้หมดเลย ในที่นี้ ไปหยิบมาก็ ศูนย์จุดสาม นะครับนี่ ศูนย์จุดสาม ก็คือ สีส้ม สีดำ สีเงิน และสีทองนะครับ ก็จะอ่านได้ ศูนย์จุดสาม นั่นเองนั่นเพื่อน เนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการวัด พี ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่วัดไฟ สามร้อย หรือ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้ว มันก็จะไม่ถูกต้องตามขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่ครับ อย่างนี้นะครับ วัดไฟ สามร้อย นะครับ ตรงจุด C filter นะครับ จะได้ สามร้อย โวลต์ มันก็อยู่ราวๆ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เขาเรียกไฟจุดนี้ว่า สามร้อย โวลต์ แล้วทีนี้ก็วัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยแล้วกันครับ ทีนี้สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ระหว่างขาซอสกับขาเกตนะเพื่อน มิเตอร์เราก็เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อย มิเตอร์มันย้อนแสงสะท้อนแสงหน่อยหนึ่ง มิเตอร์ตั้งที่ สิบ โวลต์อย่างนี้ถ้าจะวัด พี ดับเบิลยู เอ็ม ในกรณีนี้ ในขั้นตอนนี้วัดไฟ สามร้อย โวลต์ก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์แบบนี้ เห็นไหมครับ เราเห็นแล้วนะครับว่าจุดที่เราจะวัดคือตรงนี้นะครับ ขั้วลบอยู่ด้านนี้ ขั้วบวกอยู่ด้านนี้ เรารู้ขั้วเขาแล้ว นี่คือบวก นี่คือลบนะครับ เราจะวัดไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ มันต้องมีศิลปะในการถ่ายภาพด้วย นี่ มันต้องมีศิลปะถ่ายภาพนั่นบ่ต้องมีศิลปะทางด้านการถ่ายภาพด้วย แล้วทีนี้เราก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็วัดไฟนะเพื่อนดูครับ ดูครับ เออกระเบิงอยู่ ดูครับ ไฟสามโวลต์ สามร้อยโวลต์จะมาโผล่ตรงนี้ เข็มตีกลับ เข็มทำไมมันตีกลับ สลับสายมิเตอร์ ก็บอกอยู่แล้วเนี่ยว่าด้านนี้มันขั้วบวก ด้านนี้มันขั้วลบ ก็เอามิเตอร์มาจิ้มผิดข้าง มันก็ตีกลับนะสิ เด้อ เห็นไหมนั่น สามร้อยโวลต์ เห็นไหม เห็นไหม สามร้อยโวลต์ สามร้อยโวลต์เป็นไฟ ดี ซี นะจ๊ะ นี่ เห็นไหม ทีนี้ก็ขั้นตอนการวัด พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ก็ดูว่าขาซอสกับขาเกต ตั้งมิเตอร์ไปที่ สิบ โวลต์ เอ ซี แบบนี้ ทีนี้ก็วัด ถ้ามันมีสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันเข็มมันจะชี้ขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีมันจะเสยเตยเวยเลยบอกให้ <laughs> เป็นตะหัวค่ะกะยังว่ายังว่า ทีนี้ขาซอสก็จับเข้าไป แล้วทีนี้ก็จับเข้าไปที่ขาเกตด้วย ขาซอสนะ แต่ยังไม่มี MOSFET นั้นเพื่อนยังไม่มี MOSFET นะ นี่ขาซอส ขาซอสนี่ต้องเอาสีดำ ระมัดระวังบอกด้วย ระมัดระวัง ขาตรงกลางเนี่ย ขาตรงกลางนี่มันจะมีไฟ สามร้อยโผล่นะ บอกให้ ถ้ามิเตอร์เราจิ้มผิดแตกปลุ่มบุ่มบั่มไอซีแตกตุ้ม ตาติบตีบหิมหิมของเราเนี่ย มีโอกาสแตกได้ มันอันตรายป่านนั้น มันอันตรายดูนี่ นี่ นี่ เป็นอะไรที่หาแดกดากมาก สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่มี บอกเลยว่าเป็นอะไรที่หาแดกดากที่สุด เนื่องจากว่า ไอ ซี ยู ซี สามแปดสี่สอง ซึ่งเป็น ไอ ซี ที่สร้างสัญญาณพันวิทมอส มันตุยแล้ว ถอดปลั๊กแล้วทำการคลายประจุออกจาก C ด้วย ในที่นี้สัญญาณพันวิทมอสไม่มีนั่นหมายความว่า ไอ ซี ตัวนี้ ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยู ซี สามแปดสี่สอง ตัดไป หามาใส่ นะครับเอาทำไมไม่ใส่แต่แรกว่าเอ้าก็มันเป็นขั้นตอนมันเผื่อ ไอ ซี มันไม่เสียไง ใส่เข้าไปเลยได้ไงมันก็ไม่เป็นขั้นตอนสิ นี่ ยู ซี สามแปดสี่สองเชีย ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับสามแปดสี่สองเข้าไปนะครับเพื่อนๆล้างวงจรแล้ว วัด พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ วัดที่ขาซอสกับขาเกตนะครับตั้งมิเตอร์สิบโวลต์ เอ ซี แบบนี้นะเพื่อนเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับมีไฟนะครับในส่วนของกาวร้อนนะครับมีไฟแล้วนะครับเอามาระวังกาวร้อนจับแล้วอาจจะดูดมือได้ สีดำจับซอสสีแดงจับเกต สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกแบบนี้นะครับ เพื่อนสังเกตเห็นเข็มมิเตอร์นะครับ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ ไฟยังค้างที่ C พี ดับเบิลยู เอ็ม ทำงานไหมอ่าเห็นไหมครับไฟยังค้างที่ C แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม ยังทำงานได้อยู่เห็นไหม อ่า แล้วมันก็ ค่อยๆหายไป นะครับทีนี้ก็ดำเนินการเอา มอสเฟต ใส่นะครับ มอสเฟต เป็นเบอร์นี้นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับแต่ตัวถังคนละตัวนะครับตัวถังคนละแบบนะครับตัวหนึ่งเป็นตัวถังหลังดำพลาสติกนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นหลังขาวการใส่ มอสเฟต เข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่นะเป็นตัวดำนะครับ แล้วทีนี้ก็ดำเนินการ ดำเนินการไหนอ่ะดำเนินการ เสียบปลั๊กลองครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เสียบปลั๊กลอง ก็มีไฟขึ้นมาแบบนี้ มันขึ้นมาแล้วนะครับมีไฟแล้วนะครับก็ดำเนินการเอาหลอดไฟหลอดอะไรมาต่อมาลองนะครับ ครับก็ดำเนินการนะครับเอาหลอดไฟมาโหลดนะครับโหลดตรงทางออกนะครับทางออกไม่ไม่ใช่จุดนี้นะครับจุดนี้มันจะวัดไฟไม่เจอนะ อืมเพราะว่ามันต้องไปเสียบเข้ากับแบตเตอรี่ แล้วมีไฟมาเลี้ยงก่อนมันถึงจะวัดได้อะไรเงี้ยนะครับมันจะไม่มีไฟออกนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง เอามาใส่ตรง C filter นะไฟจะอยู่ราวๆห้าสิบห้าใช่ไหม ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้านะครับดูนะครับ นี่นะครับ มันมีเขตก่อสร้างนะครับ ช่วงนี้เขากำลังสร้างบ้านอยู่ เสียงก็เลยรบกวนเพื่อนหน่อยนะครับ นี่นะครับนะ โอเคนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปิดฝาประกอบเครื่องจบเลยนะ ช่วงเรื่องทาดำเนินการซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ประกอบเข้านะครับ แล้วก็มีไฟเขียวๆขึ้นแบบนี้นะครับ การเช็คการซ่อมก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูแบบที่ผมทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนครับ นะ มอสเฟตเสียไดโอดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่เลยนะครับ ตัว R ตัว R หายไปไหนไม่รู้แล้ว หยิบมาไม่ได้เลยนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยครับเพื่อนครับดำเนินการไปซ่อมไปครับ อะแดปเตอร์ชาร์จของสกูตเตอร์นะครับ ชาร์จแบตสี่ก้อนนะครับ ไฟออก ไฟออก ห้าสิบสาม นะครับ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า นะครับตัวนี้ช่างวิทย์เรื่องทาดำเนินการซ่อมเสร็จที่เรียบร้อยต้องจากไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ